จิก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  ชอบครับยามใดสินอนลูก มือแม่กินบ่ได้ หืม ดีใจหลาย แม่กางมุ้งให้แล้วดีใจหลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 ไหนห้านิ้ว เออ นั่นล่ะห้านิ้วนั่นล่ะลูก อืม กินบ่ได้ เอะ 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 เอะ